โปรแกรมจิต พลังแห่งความสงบ เมื่อคุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม การไม่ตอบโต้ นั่นคือความกล้าหาญ มันคือความสงบ มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ และพลังนี้คุณก็สามารถมีมันได้ หากคุณเรียนรู้ที่จะสงบ คุณจะสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ พลังแห่งความสงบ คือสิ่งที่คุณคู่ควร จำไว้เสมอว่า เมื่อคุณสงบ ทุกอย่างจะอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างจะสำเร็จ มันไม่เคยมีเวลาสำหรับสิ่งใด เช่นเดียวกันกับความสงบ คุณสามารถรู้สึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนา ทุกครั้งที่คุณสงบ มันจะใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จงบอกตัวเองว่า ฉันรักความสงบ หากคุณสงบสติอารมณ์ และไม่มีความกังวล เกี่ยวกับสถานการณ์ในโลกภายนอก รวมไปถึงไม่ได้กังวลผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น รวมไปถึงไม่ได้กังวลสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มันจะดีหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ต้องกังวล สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อยู่ในความสงบ ความสงบจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะสร้างพลังสนามแม่เหล็ก ไปดึงดูดสิ่งดีที่คุณปรารถนา ความสงบก็คือ คุณไม่ได้จมอยู่กับอดีต หรือกังวลในอนาคต ร่างกายและความคิดของคุณเป็นหนึ่งเดียวกัน ความนิ่งในจิตใจของคุณทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน และเมื่อคุณสงบ คุณจะเรียนรู้ที่จะเข้าใจความคิดและอารมณ์ของคุณ โดยไม่ตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น จิตใจที่เงียบสงบ เสมือนทะเลสาบที่นิ่ง สามารถสะท้อนความงามของธรรมชาติ คุณจะเป็นจิตใจที่สงบสุข คุณคือสิ่งที่เรียกว่าความสงบสุข คุณจะไม่ยึดติดความกังวลใดๆ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวล จงสังเกตความคิดของคุณตอนนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามา จงให้มันผ่านไป โดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ตาม ปล่อยให้มันเข้ามา และปล่อยให้มันผ่านไป แค่รับรู้ว่ามันเข้ามาก็พอ อย่าต่อต้านความคิดของตัวเอง อย่าต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เพียงแค่คุณสังเกตมันก็พอ แค่รู้ว่าความคิดมันเข้ามา แล้วมันก็ไป คุณแค่ผ่อนคลายตัวเอง สูดลมหายใจเข้าช้าๆ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องยึดติด ปล่อยวาง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายที่สุด อะไรที่หนักก็ไม่ต้องยึด อะไรที่ห่วงก็ปล่อยมันไปซะบ้าง อะไรที่โกรธอยู่ก็ให้อภัยซะบ้าง ความสงบจะทำให้คุณไม่สงสัยในตัวเอง ความสงบจะทำให้คุณมีปัญญา ความสงบจะทำให้คุณควบคุมจิตใจและทุกอารมณ์ความรู้สึกได้ คุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกเหตุการณ์ คุณแค่สงบสุข ปัญญาจะเข้ามาเมื่อคุณสงบสุข ความรู้แจ้งจะเกิดขึ้น เมื่อคุณมีความสงบ ความสงบเป็นบ่อเกิดแห่งสติสัมปชัญญะ การมีสติของคุณจะทำให้คุณมีความสุขเสมอ และคุณจะไร้ขีดจำกัด มันจะไม่มีเงื่อนไขใดๆมาปรุงแต่งคุณทั้งนั้น เพราะในเมื่อคุณรู้ว่าจิตมันคอยปรุงแต่ง คุณก็แค่รับรู้ ให้มันเข้ามา สังเกตมัน และปล่อยให้ความคิดคุณไหลออกไป เข้ามา และออกไป เห็นมันเข้ามา และออกไป อย่าพยายามเปลี่ยนอะไรก็ตาม อย่าพยายามเปลี่ยนความคิด ทุกครั้งให้คุณสงบกับสิ่งที่คุณคิดก็พอ อะไรจะเกิดขึ้น คุณต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมจิตใจให้ได้ เมื่อคุณนิ่งเฉยและสงบ คุณไม่ยึดติดกับอะไรเลย คุณแค่อยู่กับปัจจุบันก็พอ คุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ดีกว่าที่คุณเคยเห็น และเมื่อคุณสงบ นี่คือวิธีเดียวที่คุณจะกลายเป็นความสุข มันมีความสุขเต็มที่ เพราะใจของคุณอนุญาต ความเชื่อใจจะเข้ามา การให้อภัยจะเข้ามา ความกลัวจะจางหายไป ความสงสัยจะจางหายไป จงเปลี่ยนโฟกัสของจิตใจอย่างรวดเร็ว และเอาตัวเองมาอยู่ในพื้นที่ความสุขและการเชื่อใจ อย่ามัวแต่สร้างความกลัว ความสงสัย ความโกรธให้กับตัวเอง อย่ายอมให้ความคิดมันใหญ่กว่าตัวคุณ และไม่ว่าความคิดของคุณจะพูดอะไรก็ตาม อย่าให้อาหารใจกับความคิดนั้น จำไว้ว่าความคิดของคุณไม่ใช่เพื่อนของคุณ ความคิดแค่พยายามทำให้คุณสับสน คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ มันเป็นเพียงหนึ่งพลังงานเท่านั้นที่เข้ามา จงเลือกที่จะเชื่อแต่ความคิดที่สนับสนุนในด้านดีเท่านั้น สำหรับความคิดที่ไม่สนับสนุน แค่สังเกตให้มันเข้ามา และปล่อยมันผ่านไป ปล่อยมันผ่านไป คุณมีความคิดที่ดี และสนับสนุนตัวคุณได้ อะไรที่มันเข้ามา ถ้ามันไม่สนับสนุนคุณ สังเกตมัน สังเกตมันตอนนี้ แค่รู้ว่ามันคืออะไร ปล่อยมันออกไป แค่รู้และปล่อยมันออกไป โฟกัสที่ลมหายใจ โฟกัสที่มหาปัญญาในตัวคุณ คุณแค่อยู่กับตัวเอง คุณแค่อยู่กับปัจจุบัน คุณแค่กำลังตระหนักรู้กับตัวเองก็พอ คุณแค่มองเห็นตัวตนตัวเองก็พอ จงมองเห็นความคิดนั้นเป็นเพียงภาพฉาย และจงขอบคุณที่มันเข้ามา ความคิดเป็นเหมือนภาพลวงตา แค่ดูหนัง และรับรู้และปล่อยมันไป คุณจะบอกว่านี่มันแค่หนังเรื่องหนึ่งเท่านั้น สังเกตและปล่อยมันออกไป มันไม่ใช่ความจริงของฉัน จงสังเกตทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ อย่าต่อต้านความคิดนี้ แค่สังเกต และปล่อยมันออกไป แล้วคุณก็จะกลายเป็นอิสระจากสิ่งที่รบกวนทั้งหมด และหากตอนนี้คุณกำลังมองหาปัญญา ปัญญานั้นก็อยู่ในตัวคุณคนเดียวเสมอ ไม่มีอะไรในโลกภายนอกสำหรับโลกภายในที่ชาญฉลาด คุณเป็นเจ้านายของโลกใบนี้ คุณจะสงบกับตัวเอง และแยกแยะทุกอย่างได้ดีขึ้น คุณจะสามารถสังเกตทุกความคิดที่เข้ามา ขณะนี้ คุณเริ่มที่จะเลือกเป็นว่า จะเก็บความคิดใดที่สนับสนุนคุณ อะไรที่มันไม่ใช่ ก็ปล่อยมันออกไป จงกลายเป็นความว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจในตอนนี้ ปล่อยวางโดยสิ้นเชิง ปล่อยวางอย่างที่สุด สงบกับจิตใจ อยู่กับลมหายใจก็พอ อยู่กับปัจจุบันก็พอ ผ่อนคลาย เบาสบาย ปล่อยให้ความสงบ ชำระล้างในจิตใจ ชำระล้างพลังงานลบทุกอนูเซลล์ ปล่อยให้พลังแห่งความสงบ ไหลผ่านทั่วร่างกาย เห็นแสงสีที่คุณชอบระยิบระยับ เดินทางไปทั่วร่างกาย ปล่อยให้ความสงบชำระล้าง จิตใจ และร่างกาย เห็นพลังงานลบไหลออกไป เห็นความคิดลบไหลออกไป ปล่อยให้มันออกไป ไร้ความกังวล ไร้ความกลัว ไร้ขีดจำกัด ปล่อยมันออกไป รู้สึกถึงความเติมเต็มเข้ามาแทนที่ ตอนนี้ คุณได้เป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความสงบแล้ว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง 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 ขอบคุณ ขอบคุณ